โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้นะครับมาเจอกันหน่อยรูเล็ตนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาบอกกัน นะครับมาดูกันซิว่าวันนี้จะรอดหรือไม่นะครับ ต้องบอกว่ามีรุ้นนะสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ วันนี้ขอซวบหน่อยแล้วกันขอซวบกันหน่อยนะครับดูกันซิว่าวันนี้ผมจะรอดหรือไม่นะครับ
Nada más 7, 5, 7 hueco menos
มา นะครับลงไปที่ 6K นะครับเพื่อนๆดูกันสิว่าจะรอดไหมวันนี้เอาเข้ามา 15,000 นะครับอยู่แท้ลิขสิทธิ์แท้เทคนิคนี้นะครับโอกาสมา 70% แน่นอนนะครับ35ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับดอกนี้บวกก่อนเลยบวกเท่าไหร่ โอ้ยบวกมา 3K ครับ โอเคผมขอไปต่อครับ
Mesa cliente nada más, inicio socio mucho ánimo para todos.
ผมขอไปต่อครับเพื่อนๆนะครับรอบนี้ใส่เลย 12,000 ครับเพื่อนๆดูกันซิว่าเอาเข้ามา 15K นะครับจะรอดเท่าไหร่นะครับเรียบร้อยครับ2มาอีกครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเทคนิคนี้นะครับเพื่อนๆโอกาสมา 70% นะครับเพื่อนๆต้องแทงเขาเรียกว่าใส่ระหว่างช่องนะครับ สมมุติเพื่อนๆคิดว่า 2 5 3 6 มาเพื่อนๆก็ต้องระหว่างกลางเห็นเมาส์ผมไหมระหว่างกลางนี้นะครับกลางแถวบนนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเทคนิคนี้ร้องกันทุกคนนะครับเจอกันเข้าไปร้องกันทุกคนแน่นอนนะครับ33ครับ โอ้เป็นบนนะเป็นบนนะ โอเคครับ ใส่เต็มข้อไปอีกเม็ดละ4นะครับ ลงไปที่2 24,000ครับ เด็ดๆเลยวันนี้ เด็ดๆเลยพี่จ๋า นะครับ สุดไม่สุดดูเอาสุดไม่สุดดูเอา31ได้เล่นดิครับ31ได้เล่นสิครับเพื่อนๆเห็นไหม เรียบร้อยแตกครับพอ เท่านั้นแหละครับเพื่อนๆบวกแล้วนะครับเพื่อนๆระยะเวลานะครับไม่ถึง3นาทีนะครับ โอ้โหบอกเลยมันนะไม่ถึง3นาทีมือไม้สั่นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเขาเรียกว่ามาทุกเปิดนะครับ ตอนนี้ผมดีดขึ้นมาเท่าไหร่ 36,000 นะครับเพื่อนๆก็ เอาเข้ามา 15,000 บวกอยู่ 21,000 นะครับในระยะเวลาไม่ถึง3นาทีนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18ปีก็ไม่ควรไปรับชมมันนะครับวันนี้อยู่ในยูแท้ลิขสิทธิ์แท้นะครับต้องบอกว่าโคตรสุดนะครับเพื่อนๆวันนี้ไม่มีแจกเด้อเดี๋ยวไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาแจกนะครับวันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับต้องบอกเลยว่าโอกาสมาถึง70นะครับแล้วก็ภาพโคตรลื่นไหล ลื่นไหลครับน้องๆนะครับพอไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับวันนี้ตึงมือจ้า